ดาวจ้าดาว ดาว
มึงอยากได้เมียมึงคืนไหม มาเจอกูที่ตึกร้าง
ไม่ต้องห่วงนะดาว ผมจะพาคุณกลับมาให้ได้ ดาว ดาว คุณอยู่ดาว
มึงอยากได้เมียมึงคืนเหรอ
ปล่อยดาวเดี๋ยวนี้ด้วย
ก็ส่งแฟลชไดรฟ์มาให้กูก่อนสิ ถ้าไม่งั้นเมียมึงไม่รอด
ไอ้พวกผู้ก่อการร้ายแบบพวกมึงอะยังไงก็ไม่มีทางรอดอยู่แล้วเว้ย
ปากดีนักนะมึง เฮ้ย จัดการมัน
เฮ้ย มึงปล่อยดาวด้วย
ถ้าวันนั้นมึงไม่มาเสือกเรื่องของกู เมียมึงก็ไม่ต้องเจอแบบนี้
ตอนนี้พวกมันกำลังจะซื้อขายกันแล้วครับหมวด แต่ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวผมจัดการเอง ครับ
นี่คือตำแหน่ง ของระเบิดแก๊สพิษที่วางไว้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน โรงพยาบาล หรือจุดสำคัญต่างๆ พิมพ์รหัส กด Enter ทุกอย่างมันก็จะ บูม
ดี จัดการหน่อย
ได้ค่ะ
บอสครับ เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ
ไม่ต้องยุ่ง กูว่าเอ๊ทำ
ครับ
เฮ้ย วางปืนลงแล้วก็ส่งแฟลชไดรฟ์มา
ต่อให้มึงได้แฟลชไดรฟ์ไปอะ ผู้ก่อการร้ายมึงก็ต้องโดนทางการตามล่าตัวอยู่ดี มึงหนีไม่รอดหรอก
กูบอกให้วางปืนลง แล้วก็ส่งแฟลชไดรฟ์มา
โอเค นี่ มึงได้แฟลชไดรฟ์ของมึงแล้วนี่ปล่อยเมียกูได้ละ